สวัสดีครับพี่น้องมายามใส่ครับ ยามมื้อเช้าเด้อครับเด้อมายามใส่ครับผม ปลาบ่มีจักโตครับ กระปูแตกบึนๆพี่น้อง ปูลายครับ ปลาบ่เข้ากระปูเข้าแล้ว ปลาคอกันนี่พี่น้องถือตรงนะครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งนะครับ ปลาเต้นออกจากสา พี่น้องปลา นี่ครับโอ้ โห เกือบว่าได้กินพี่น้อง อีกตัวหนึ่งครับ ปลาอยากออกนะครับมันเป็นปลามันเป็นปลาเขาตูมนะมันเป็นปลาเขาในสระ กลับบ้านครับ อันนี้นะครับสวัสดีครับ พี่น้อง <laughs> หมอหมานครับวันนี้ <laughs> มีแต่กระปูพี่น้อง นี่ ปูกับปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับ